อันนี้เขาเรียกว่าซันน้ำครับ อันนี้คอยน้ำ ซันน้ำ แล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็มีแม่น้ำ แม่น้ำขุ่น แม่น้ำขุ่น แม่น้ำขุ่นครับ แล้วก็ไหล โอ้ มันไม่ไหลครับ มันนิ่ง แม่น้ำนิ่ง แล้วก็มีต้นไม้ บนต้นไม้ก็จะมีรังนกกระจอกครับ รังนกกระจอกครับ มันไปเฮ็ดอยู่ครับ ไปเฮ็ดอยู่ข้างบนนี่ครับ รังนกกระจอก เป็นแบบ บ่แม่น เป็นหยังคือรังนกกระจอก เพราะว่ามันกระจอก นะครับ แบบน้อยแบบใหญ่มีทุกแบบครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นครับ โอ้ย ย่างกะบ่นิ่งเว้ย นี่ครับ ฮังน้อยฮังใหญ่ครับ ตกน้ำ ย้านตกน้ำครับ โทรศัพท์ตกน้ำบ่คุ้มเลยเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ รังนกกระจอก เห็นบ่ครับ แม่น้ำ แม่รังนกกระจอกพร้อม หั่น เห็นบ่ครับ กระจอกแฮง อันนี้ก็แม่น้ำขุ่น ว่าหั่นก็ขยับติ่งมาว่าย้านตกน้ำเด้ อันโทรศัพท์เสีย ธรรมชาติครับ นี่ธรรมชาติ น้ำขุ่นครับ น้ำมันบ่ไหลไปเลย มันเลยขุ่น เพราะว่าปลามันหลาย มันเลยขุ่น อันนี้ครับ ธรรมชาติร่มรื่นครับ รื่นรมย์ ว่าจะมาถ่ายนกกระจอก คนสิกระจอกนี่ถ่ายบ่ได้ ขึ้นบ่กล้าขึ้นครับ ย้านตกน้ำ เพราะว่ามันอันนั้นนะ มันเหวนี่ มันเหวฝั่งน้ำนะ ย้านตกนะพี่น้อง มันก็ต้องถ่ายระยะไกลครับ ถ่ายระยะไกล อยากเห็น ให้พี่น้องเห็นกระจอกนะ กระจอกเห็นบ่ครับ พู้นไกลๆ ระยะไกลๆ กระจอก ต้นไม้นี่ก็เป็นต้นไม้เดียว ธรรมชาติ สร้างสรรค์มา สร้างสรรค์ให้ขึ้นต้นเดียว หม่องนี้หม่องแต่กี้เขาเอิ้นป่าคำ เดี๋ยวนี้เป็น เดี๋ยวนี้บ่แม่น เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นสระน้อย โอ้ย บ่แม่นเขาเอิ้นสระน้อย เขาเอิ้นทดน้อย นี่ครับ ทดน้อย ครับ นี่ครับ ธรรมชาติ หม่องเลี้ยงควายเลี้ยงงัวผมแต่กี้แต่น้อยนะครับ นี่ก็ต้นปาล์ม แสงอาจจะสะท้อนครับ เพราะว่ามันกลางเว็นแสกๆ ไปละ ธรรมชาติ เดี๋ยวให้อยากผมออกจากกล้องเนี่ย อยากออกกล้องคือกัน นี่เห็นบ่ครับ ถือไมค์อย่างดีเลยนะครับเนี่ย คันบ่ถือไมค์มันบ่ดังเลยครับ เพราะว่าถือไมค์เพื่อให้มันดังนะครับ เพราะอยากดังคือกัน นี่ดังแล้วครับ ดังแล้ว ดังเลย ดังแล้ว นี่ครับ เท่ๆ ไมค์เท่ๆ ดังแล้วครับ ดังแล้ว อุ๊ย ตก อุ๊ย ตก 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 โอ้ย โอ้ย ตัดออกมันนอกมานี่ หม่องนี้บ่ดีเลย ย่างสะดุดเว้ย โอ้ ข้างทางก็ดีโพด จักเฮ็ดมันหยังข่อย โอ้ย ตาย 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 โอ้ บ่หันสะดุดเว้ย สมพ่อเห็นเบิ่งนั่งนกกระจอก คนก็สิกระจอกได้บัดนี้ เห็นบ่ครับ สันฝั่งนี่ก็โพดเลยนะ นี่ครับ รังนกกระจอก เห็นบ่ครับ จอกจอก เห็นบ่ครับ ปู๊นไกลๆ เดี๋ยวก็ตกอีก นี่ก็ถ่ายกล้องตกอีก นี่ครับ เห็นบ่ครับ ขยายภาพ ขยายภาพ ขยายไปเลยวะ ขยายภาพ ขยายไปที่ล่ะ ขยาย ขยาย นี่ครับ กระจอก กระจอก ขยายกลับ ขยายกลับ เดี๋ยวภาพมันสิมัว นั่น ขยายกลับแล้ว แสงอาจสิสะท้อนครับ เพราะว่ามันแดดแดดแฮงเด้ ย่างตากแดดเด้ ย่างเบิ่งธรรมชาติเด้พี่น้อง มั่งเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ พอเฮ็ดคลิปแบบสร้างสรรค์คลิปยาว นี่ก็ต้นปาล์ม มันอยู่ในน้ำ พอใหญ่ มันใหญ่บ่ทันหมู่ เพราะว่ามันน้ำมันหลาย อันต้นปาล์มที่มันใหญ่น่ะ มันอยู่ไกลน้ำ มันเลยใหญ่ เพราะว่าต้นปาล์มมันบ่มักน้ำละมั้ง อันนี้กอไผ่ครับ กอไผ่ กอไผ่ หน่อไม้ก็มีนะครับ หน่อไม้มีครับ แต่มาเอาบ่ทันครับ เอาบ่ทันครับ นี่ครับ หนองน้ำครับ นี่ครับ ถ่ายหนองน้ำขุ่นครับ มันขุ่นก็คือคนขุ่นมัวครับ คนขุ่นมัวมันก็เลยขุ่น ว่าหันนี่ครับ อาจจะมีปลาแหน่เล็กๆ น้อยๆ ครับ บ่ฮู้ บ่ได้ถ่ายสดมันดนล่ะ ก็เลยลองถ่ายสดเบิ่ง ย่างก็ไป โอ้ ตกใจเบิด นึกว่าแต่อีหยัง นึกว่าแต่งู แค่ง่ากอไผ่กัน ย่างเลาะ ย่างเลาะ ย่างเลาะถ่าย แดดแสงแฮงก็ขออภัยนะครับ กล้องอาจสิสะดุด เพราะว่าถือถ่ายนะ ถือถ่ายไปเรื่อยนะ นี่ทางเมือเฮือนเด้บัด ทางเมือเด้นี่ ทางเมือนี่ มีฮอยรถแตกๆ มีรอยฮอยงัวฮอยควาย อันนี้ฮอยรถแตกๆ ฮอยงัวฮอยควาย ฮอยนั่นฮอยนี่พี่น้อง หลายอย่าง นี่มันก็เป็นแบบฮอยทางรถคือกันครับ ทางรถ ทางรถนี่เป็นจังซั่นนะพี่น้อง นี่คือถ่ายแอคชั่นนี่ครับ เบิ่งงัวเบิ่งควายตามธรรมชาติครับ อุ๊ย อุ้ย ล้มอีกแล้ว โอ้ย ล้มอีกแล้วเว้ย ภาพสะดุดพี่น้อง มื่นนี่ครับ มื่น เมื่อกี้มื่นนี่ นี่เห็นเงาหอมมื่น นี่ครับ บัวควาย บัวควายน้อย บัวควายใหญ่ครับ โอ้ บ่ ไม้ก็อยู่กลาง ไม้อยู่ไกล เดี๋ยวทดสอบไมค์ เอ็นไมโครโฟนไมค์ นี่ครับ นี่ครับ งัวควายครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับ นั่น อันนั้นต้นไม้นกกระจอก ขอบคุณครับที่มารับชมครับ มันยาวเลยนี่ คลิปยาวแล้ว ฮอด 6 นาทีแล้ว ท่านผู้ชมเพิ่นสิเบื่อเด้ นี่ครับ ต้นปาล์มครับ ขอบคุณครับที่มารับชมครับ อันนี้ไผละเอาเนี่ย ไผกินเหล้าเอาเหล้ามาเหน็บไว้นี่วะ โอ้ย บ่รักดีเว้ย ขวดนี่มันก็เป็นสินทรัพย์ ทรัพย์สินได้เลย โอ้ยเนาะ สงสัยมากินเหล้าธรรมชาติเมาเลย กระโดดน้ำสระมั้ง ขอบคุณครับที่มารับชมครับ หวัดดีครับ หวัดดี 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 หวัดดีครับ หวัดดี หวัดดีครับ จบ จบ ที่แล้วจบ ปิดหม่องไหนล่ะ ปิด ปิด